สวัสดีครั้งครับกับ This War of Mine Offline Mode ครับ ซีซั่นสาม Snow การบันทึกครั้งที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ อืม continue เลยไหมจะเพิ่งคุยกันแป๊บหนึ่ง ไม่ได้จะอะไรหรอก แค่เพิ่งเข้ามาไงก็ ขอพัก หายใจนิดนึง ก็ถึงไหนแล้วว่าล่าสุดทุกอย่างกำลังแย่มากได้คนเพิ่ม ก็น่าจะรีกันได้ดีขึ้น และไม่ต้องไปบู๊ที่ยากๆให้มากนัก รักษาคนในบ้านก่อน แต่พวกติดอาวุธเยอะมากเลย โดนบุกทุกวันครับ จากการไม่อยู่เอาผัดกันบาดเจ็บครับ อ่ะ ลุยกัน บันทึกครั้งที่สี่ตอนที่สิบสองครับ เน็ตมันเน่าพอดีไงน้องเอ้ย พี่ก็เซ็ง ซึ่งเกมนี้มันไม่ต้องออกไม่ต้องออนไลน์หรอก แต่ จะอยากจะเล่นเน็ต <laughs> ลาเลนเจอร์ก็ไม่ได้เล่นไง พวกนี้ไม่ต้องต่อเน็ตนี่ วันที่ยี่สิบสามครับ โอเคครับ ได้อะไรมาบ้างเอ่ย เมื่อวานเราสรุปกันไปรอดใช่ป่ะ โดนปล้นอยู่ดี โดนขโมยผักไปสามครับ กระสุนน้ำ โรมันอาการหนักครับ เหมือนเดิมเลยเนี่ยว่ะ โอ้กระเทีย กระเทีย กระเทีย กระเทียไปนอน สเลตาฮังกี้ ป่วยนิดหน่อย กระเทียเวเลยฮังกี้กินดูก่อนดีกว่า โรมันสตาร์ฟแล้ว เรามากิน นี่ก็เวลี่ฮังกี้ครับ แล้วก็เศร้า นอนครับ ไป มารอคิวกินกัน อุณหภูมิปกติ ฮังกรีปกติ มาทำน้ำก่อน จะเดินไปไหนวะ อ๋อ สตาฟต้องกินอีกนี่วะ ไปนอนกันแล้วกัน กรองน้ำครับ ไม่มีเวลาปลอบใจนะครับ เมื่อไม่สู้ก็ตายเท่านั้นเอง ไม่มีเนื้อครับ แย่แล้ว ผักเยอะครับ แต่ขาดเนื้อ ผักเยอะ ฟืนเยอะ น้ำมี แต่ขาดเนื้อ ใครมาหน้าบ้าน โอ้ มีคนมาแลกของ งั้นพวกนี้ไปนอนก่อน โอ้ย กดผิดว่าเซ็ง ไป นั่งนั่งนอนนอนไป เธอนั่งพักผ่อนไป ใช่แลกของป่ะนะ ไม่ใช่ก็ต้องใช่อะอยาก <laughs> อยากให้ใช่ เราจะไม่เสียเวลาปลอบกันแล้วนะครับรอบนี้ โอเค เมกะเดรล เราต้องการเนื้อใช่ไหมทำอาหาร เฮ้ย ไม่ใช่คนนี้ ทำไมเนาะ โอเคครับ พอมีเนื้อบ้าง ผักเราเพียบเลยว่ะ อุปกรณ์ก็เพียบ เรามีของเยอะแยะเลย แต่ไม่รู้จะสร้างอะไร มีปืนแล้วด้วยใช่ไหม ขนาดมีปืนแล้วยังกันบ้านไม่อยู่เอาดิ อาหารกระป๋องป่ะ ขอแลกเนื้อมาก่อน โหได้ชิ้นเดียว หนึ่งต่อหนึ่ง โหมันก็ต้องแลกอะ อ่ะอดทนอีกสักวันก็ได้ ผักเผือกไม่เอา กลไก ปืน กล่องไม่เพียบเลยว่ะ กลไกดีว่ะ ไม่ยอมแล้วว่ะ เอาอาหารกระป๋องขาด ขาดเลยก็จอกลงวะเนี่ย เดี๋ยวได้น้ำตาลมาอีกก้อนอะ เอ๊ะคลิกติดติดขัดขัด เดี๋ยว ไม่มีอะไรให้แลกเลยเหรอ หมายถึงฝ่ายเราเนี่ย ยาเม็ดเหรอ อืม มีผักนะ เอาผักปะ ได้เนื้อสักกี่อัน ผักกากกว่าเนื้อ จะบ้าแล้วเว้ย เกิดอะไรขึ้นกับประเทศนี้ กล่องไปครับ ขอเยอะๆ โอ้หมดละ ให้ผักอีกชิ้นนะ เฮ้ย มันของดีประจำปีเลยนะ เสร็จปืน ไม่ได้ละ น้ำตาลออกดิ โอเค เขาฮิตอะไรกันวะช่วงนี้ ผ้าพันแผลเหมือนเดิมเหรอ มูลชายครับ มูลชายมันเอาไปกินกันเล่นได้ก็ขายไปดีกว่า ตกลงเราได้ผักหรือยัง เออ เพียวแอลกอฮอล์ไปทำผ้าพันแผลได้ เราเอาไงดีวะ คิดหนักเหมือนกันนะ ปืนก็ยังไม่ได้ใช้เลย อุปกรณ์เยอะเลยป่ะ เนี่ยอยากเก็บมาให้หมดเลยไง จะสร้างสร้างสร้าง ขาดวงจรสินะ ว่าเราทำบ้านหนาแน่นแล้วนะ ก็ยังบุกเข้ามาได้ เราจะมีประโยชน์อะไรล่ะเนี่ย ผ้าพันแผลคงอีกนานครับ เก็บแอลกอฮอล์ส่งไปก่อน ได้เนื้อแล้วนะ อย่างน้อยก็วันนี้ก็รอดแหละ อยากได้ผ้าพันแผลกันไหม ก็จะช่วยยังไงวะ ก็มันบาดเจ็บเองนี่วะ พอครับ ดูแรกมั่วๆน่าดูเลย ยาเม็ดเก็บไว้ซะหน่อยแล้วกัน แต่ไม่น่ามีใครป่วยแต่ก็สำรองไว้ก่อนแหละ ลองแลกดู ไม่ได้ว่ะ อืม โอเคครับ อย่างน้อยจะได้รักษาชีวิตไอ้นั่นไว้ได้ ไอ้เนี่ย พันแผลเขานะ เริ่มทำยาได้แล้วนี่ อุณหภูมิโอเคครับ พันแผลให้กันเสร็จยัง เรียบร้อยพันแผลเสร็จนอน เวลฮังกี้ สองจาน ได้แค่สองจานละ รอเนื้อพวกนี้ ส่วนนายก็นอนไปก่อนแล้วกัน คนนี้หิวหิวหรือเปล่า ไม่หิวนะ ทำเสร็จไปนั่งชิลไป ไปป้อนเขาก่อนไป ป้อนไปน้ำลายไหลไหลไปแน่เลยวะ <laughs> ตัวเองก็ไม่ได้กินไง นี่ก็นั่งพัก เออน้ำเสร็จแล้ว เอเอเอาอีกสักรอบ ป้อนกันเสร็จยัง เช็ดปากแล้ว ยังฮังกรี้อยู่ครับซอสนิดหน่อย เซเวอรี่วารักษาแล้ว แต่ลมมันมันหายหายเร็วครับ ไม่ต้องกังวลมาหรอก อันนี้ก็นอนครับ เอ้ยนั่งพักไป เนื้อไม่ติดเลย มีน้ำเยอะหรือยังทำมูลชายไว้ได้ดีกว่ามั้ง ยังไม่พอ แล้วหัวเชื้อแล้วล่ะ ไม่มีด้วย ไป ทำหัวเชื้อก่อนครับ สักสองชุด นี่ก็ นอนให้หาย จะหายอะไรหรือเปล่า มีแววไม่หายอะไรทั้งนั้น เนี่ยหัวเชื้อใช้ผักทำ แต่หนึ่งก็แลกสี่แล้วนะ ขาดน้ำไปหน่อยครับ ทำหัวเชื้อสองอันปะ เราจะได้รอ รอยาวๆ เฮ้ย กดผิดเหรอ โอเค ดีที่มันไม่ลุกขึ้นมา เสร็จแล้วสิ ทำได้หนึ่งชุดครับ รอน้ำแล้วกัน ก็พรุ่งนี้ก็คงได้แหละ แต่ก็น้ำก็ต้องทำอาหารอีก เริ่มเป็นวงจรอุบาท รออันนู้นรออันนี้ ตัวเดียาทำอะไรได้บ้างวะ บุหลงบุรี ไปนี่หมดละ โหลอัพสกแลตครับ บุหรี่มวนเอง อ่ะ จัดไป แต่มีเยอะไม่ได้ มีเยอะเดี๋ยวมันจะเมา เมา เมายากันคือ สูบเพลินอะ ดูที่มีติดอะไรไหม ไม่ติดอะไรเลย มันจะเหมือนจะปลอบ ปลอบใจเก่งนะ อยากได้กีตาร์แล้วก็ รู้สึกมาเล่นกีตาร์ได้ไง ก็น่าจะ ตัวที่แล้วไง เซฟที่แล้วผม มีกีตาร์มาก็รู้สึกจะช่วยคนได้บ้าง หรือเปล่า น้ำสี่ชั่วโมงไม่ทันไว้ เสร็จพรุ่งนี้ ฉันจะดีใจมากที่ฉันได้กินอะไรบ้าง สรุปเราไปที่ safe safe นะ คือไม่คิดว่าโรมันจะเจ็บไง ทีนี้เรารู้แล้วไงว่า Construction Site เนี่ยจะมี sniper อยู่ แล้ว sniper junction นี่ก็คือมันยิงมาใส่ตรงนี้ไง โอเคไหม มันก็เป็นอย่างนี้ พอเราเคลียร์นี่เสร็จใช่ป่ะ ตรงนี้เราก็จะไปได้ แต่ก็จะมีคนเยอะแยะด้วย ก็ไม่ใช่ที่ของเราอยู่ดีอะ คือจะไปก็ต้องไปตั้งแต่รอบ ตั้งแต่รอบนี้ ต้องเดินให้เร็วพอด้วยครับ แต่ตอนนี้ไม่ไปหรอก เจ็บป่วยหมด โอ้ สลาต้าไปไหวเว้ย ที่เหลือสลีปไปแล้วกัน มันไม่มีที่ดีๆเลยวะ เราคงไม่ไปปล้นคนแก่นะ เพราะแค่นี้ก็เศร้าแย่อยู่แล้ว ซุปเปอร์มาร์เก็ตก็น่าจะพอมีของครับ ไม่ อันนี้ก็ค่ายทหารก็ มีให้รื้อแต่ขยะก็ของอื่นเขาไม่ให้เราเอาเข้าไป Semi-detached house ที่เก่าๆน่าจะไปครบแล้ว Abandoned Cottage ฆ่าคนไป Small Apartment Building Brothel นี่ซ่องหนักเลย Warehouse นี่ก็ ครบอาวุธครบมือ Church School น่าจะเหลือแต่เศษๆแล้วมั้ง หมดแล้วล่ะ Hotel มันก็ตั้งค่ายกันอะโบสถ์ล่ะ โบสถ์ก็เข้าชั้นอีกอะโอ้โห แล้วจะเหลืออะไรวะเนี่ยซูเปอร์มาร์เก็ต ไม่ได้ไป สิบเจ็ด วันแล้วครับ มียานิดหน่อย เศษอาวุธ เศษ part ตอนนี้เรา save อีกวันก่อนก่อนก่อนแล้วกันนะ เล่นแบบให้ safe safe หน่อยไง แต่ไม่มีอาวุธอะไรมาเลยนะ หรือว่าเราลืมเอาไว้ตรงนี้หมด หมดแล้วหรือเปล่า น่า น่า น่าจะใช่นะ จริงด้วย เดี๋ยวค่อยแกะปอกดูที่ข้างในมีอะไรอีกไหม ไม่มีเหตุการณ์ทหารแล้วนะ แล้วแต่รอบมั้ง วิ่ง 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 มีอะไรซ่อนอีกไหม โอเคครับ แล้วแต่รอบ บางรอบก็จะเจอกองโจร บางรอบก็จะเจอทหารกำลังจะทำไม่ดีไม่ร้ายผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ข้างล่างยังไม่ได้มาหรือไง หรือว่าของกระจอกเกินจนเราไม่เก็บ โอ้โห ไม่กระจอกเลยเนี่ย นี่งานลืมไปดิ โอ้โห ใช่เลยลืม มันก็เขียนว่าซัมเม็ดไง มียานิดหน่อย ลืมแฉลง แย่แล้ว มาได้อีกรอบอะ ถ้าไม่มีที่ไปอะ มันก็ไม่ค่อยมีที่ไปแล้วล่ะ แต่เราก็อยู่บ้านเราก็ได้ไง โอ้กลับออกได้เลยเว้ย กล่องวงจร วงจร ทานอะไรดี ขนไปเก็บก่อนเดี๋ยววิ่งมาอีกรอบได้ เก็บไม่หมดพรุ่งนี้ก็มาได้ เพราะไม่มีที่ให้ไปแล้ว ชั้นบนไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ งัดเข้าไป แต่เล่นขำๆก็รอดมาได้หลายวันเหมือนกันนะ มันจะพลาดนู่นพลาดนี่ก็เถอะ เห็นได้ข่าวว่าจะมีภาคเสริมมาเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็ แต่ปีหน้าน่ะ ใครไม่เคยลองก็ลองไปเล่นกันดูได้ ซื้อมาก็ได้เขาว่าคุ้มแหละ ผมก็ว่าคุ้มนะ เพราะก็เล่นนี่ก็หลายรอบเลย ได้เรื่องราวเพียบ ปวดตับปวดไตอยากจะรีกัน หลายๆรอบเลย เออ ถ้าจะมาอีกรอบก็ต้องแฉลงครับ ไม่ต้องมาแล้วมั้ง ไปดูของก่อนว่าอะไรจำเป็นบ้าง อยู่นี่ไม่มีกีตาร์ แต่ก็คุมไป ได้ยาได้อาหาร หัวเชื้อนี่มีค่าเท่ากับผักหนึ่งอันแล้วนะ สี่เลยดิ พอเอาเอาไปทำได้ ลังเอาไปด้วย ไม้เอาไปด้วย น้ำเอาไป ยาแตกเราทำอะไรไม่เป็นอ่ะ ต้องรอก่อน มันเอาไปไปผสมเป็นยากระปุกได้ไง แต่ลูกปืนเพียบเลยว่ะ อาจจะรอบหน้าอีกสักรอบก็ได้มั้ง เอาแฉลงมาด้วย จะได้งัดอะไรให้ครบๆไป จ้า ไปเหงาเหงาเว้ย แฉลงมันจะทีเดียวคุ้มนะ หรือปิกล็อกก็ได้ ปิกล็อกก็จะได้ไม่ต้องขนกลับ แต่แฉลงมันก็ใช้ได้เรื่อยๆครับ แต่อาวุธเราครบมือแล้วครับ ทำแฉลงไปก็เท่านั้น โอ้ฉันได้ยามาด้วย โดนปล้นอีกหรือเปล่า มารายวันเลยว่ะ ทำไงดีวะเนี่ย มาลินดิฟวาว ดิฟวาว โดนทุกคนเลยว่ะ คนล่างดีขึ้น โดนปล้นผักกับโลอัพสเกลัตไป แล้วเราจะทำยังไงได้อะครับ แล้วเราจะทำยังไงได้ล่ะครับ กินก่อน ขาดเนื้ออีก โอ้โห แย่แล้ว ว้าว Recovery Depress คือไม่สู้ก็ไม่ว่าอะไรนะ ก็รอตายไป โอ้ เราจะทำยังไงล่ะครับ ผักก็เนื้อก็ไม่มา โอ้โห ตายตาย หิวแล้วรู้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  ผสมผ้าพันแผลแล้วกันนะ ลองดูสิ ผัดกันไปนอน ดิฟวาวก็ดิฟวาวก็ต้องลุกครับ นาทีนี้ กลับมาวิกฤตกันอีกครั้งหนึ่ง เนื้อไม่มีให้ใช้ อัปเกรดขาดวงจรอีกแล้ว แล้วตอนนี้ทำอะไรได้บ้าง ผ้าพันแผลขาดไอ้นี่ปลูกได้หรือไม่ มีเพียวแอลกอฮอล์บุหรี่ ล็อกอัพซิกาเลตเออมีคนสูบไปมวนหนึ่งแล้วนะ เรายังทำยากระปุกไม่ได้ครับ ต้องอัปเกรดก่อน อืม ต้องปลูกไอ้นี่ขึ้นมา เฮิร์บ ไปนั่งก่อน คนอื่นมันวาวหมดเลยว่ะ โดนโจมตีอะครับ ก็ ก็ไม่รู้จะทำไง โบเคนไปแล้วตัวนี้ครับ หัวใจแตกสลายไปแล้ว รอเนื้อรอผักครับ ไม่มีอะไรทำละ เราจะอัปเกรด ขาดวงจร อย่างอื่นล่ะ ปืนซ่อมปืนแล้วกันนะ มีอาวุธอีกอันอาจจะช่วยกันได้บ้าง ไม่งั้นก็ถูกทำลายทุกวันเลยว่ะ ชีวิตแค่โดนทำลาย ก็ต้องไม่โดนทำลาย จะร้องเป็นเพลงให้ได้อะไร <laughs> เจออย่างนี้ก็ไม่รู้จะทำไงนะ คือแบบมันโหดเกินไง คือเราจะคุ้มกันให้บ้านมันเซฟได้ยังไง แค่วาล์วเรายังพอใช้งานได้นะ แต่ถ้าอาการหนักกว่านี้ก็ไม่ได้ละ นี่มันปืนวงจรคงไม่ใช่ครับอันนี้ ใช้ใช้ประหลอดอ่ะ นี้ก็วงจรล้วนเลยครับ มันจำกัดครับ เป็นของที่จำกัดนั่นแหละ ผักอะไรไม่ได้ละ กองน้ำอาจจะอยากจะทำเพิ่มเหมือนกันนะ เพราะเราปลูกผักด้วยไง กลไกมีอย่างอื่นเหลือเยอะทำก็ได้ เจ็บก็ต้องทำครับ วาวแล้วก็วิ่ง ถ้าไม่มีผ้าพันแผลก็จะหายากนิดนึง ตามไปหน่อยเออทนหน่อยทนหน่อย โอ้รอเนื้อครับ เหนื่อยซาดเศร้า ไม่ปอบนะขี้เกียจ เสร็จไหม โอเค จะทำที่กองน้ำเพิ่มครับ ผักนี่มันบั๊กใช่ป่าวะ ไม่มาสักที แต่วันนี้ก็ต้องกาดแล้วครับ มีตัวลุกมากาดหน่อย ไม่กาดแล้วมันทำไมอย่างนั้นก็ไม่รู้ มีสี่ครับ ทำไปอีกสี่ สองชั่วโมงทำไปเลยจ้าทำไมไม่ ไม่ได้เนื้อเลยครับ ต้องเปิดวิทยุใช่ไหมเนี่ย จะได้รู้ข่าวข่าวสาร ว่าขาดอะไรขาดอะไรควรจะทำอะไรเพิ่ม พอเราไม่มีก็อย่างที่เห็น ไม่รู้ว่าควรจะเก็บอะไร ควรจะขายอะไร คันหูครับ ขยับหูฟังหน่อย สงสารมันเหมือนกันนะ กว่าจะเดินไปถึง เออ วิ่งไปซะหน่อย จะนอนเร็วขึ้น เนื้อไม่ได้อะ จะกินอาหารกระป๋องเหรอ ก็ได้อยู่นะ ใคร very hungry ใคร starving อ่ะก็ต้องให้กินแหละครับ เรื่องราวอะไร Spain what for my friend suffer เรื่องราว Starving with a bandage I'm die help me อันนี้สุดยอดความเห็นแก่แก่ตัวเลยโรมันนะ We need to make sure we have enough food everybody นี่เป็นเดทกันเป็นแถวแล้วป่ะ โอเคครับ end day คืนนี้เราจะไปไหน ไปซูเปอร์อีกรอบไปเกลี้ยงดีกว่า ที่อื่นไม่มีเพิ่ม Sleep in bed คนนี้การ์ด Scavenger การ์ด Sleep in bed การ์ดหนึ่งตัว ดูซิจะดีขึ้นไหม lockpick ไป หดหู่อีกแล้วพอกลางทางหดหู่ทุกทีไอ้คนที่ไหนมันล็อกประตูปิดประตูจัง มันจะมีจ้าเอ๋ไหมแบบวิ่งวิ่งมาแล้ว จากที่ไม่มีคนแล้วมีคนโผล่ แล้วมันยิงสวนทันที อะไรประมาณนี้ แย่ โอ้โห คุ้ม คุ้มจริงๆ มันเคยเป็นลังโจรไงครับ ก็มีบ้างก็ไม่น่าจะแปลกอะไร ครับพอไม่ได้ว่ะ ต้องเอาไปบางอย่าง กระสุนเรา ผมไม่รู้ว่ามันจะผสมกันยังไง ไม่เคยทำจ้ะ จ้ะ อืม มีแค่นี้เอง ไม่น่าหยิบสักอย่าง เราอัพสกลัดไปแถวนั้นก็สองอันนะ ที่เหลือก็หมดประโยชน์แล้วครับ ไม่ต้องมาละ น้ำหยดเดียวก็ยังเอาไป พวกนี้เรามีล้นแล้วไง อย่างน้อยก็มีแบนเดดโอเคครับ แล้วเจอกันพรุ่งนี้